สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอออย่างที่ทราบกันดีเนอะว่าคือเมื่อวานก็มีคนใช่ไหม เออก็บังเอิญเขาใช้คำว่าบังเอิญบังเอิญเห็นน้องออมกับแม่ก้อยเนอะที่ห้างใดห้างหนึ่งใช่ไหม แล้วก็เรียกน้องออมด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าบังเอิญเจอกันตรงบันไดเลื่อนน้องออมก็ดูเหมือนแบบพลางๆตัวเนอะแต่แม่ก้อยไม่ได้พลางตัวไง ก็เลยก็ต้องใช่แน่ๆนะรูปทรงนี้มาก็ต้องใช่แน่ๆแต่เห็นแฟนๆชาวไทยบางคนบอกอย่าไปแบบประมาณว่าไปแชร์หรือไปกดไลค์หรืออะไรเพราะว่าเนี่ยมันซาแซงนะอินเตอร์แฟนก็เลยบอกเธอรู้ได้ไงว่าเขาเป็นซาแซงแต่หลังจากนั้นก็เห็นแฟนๆชาวไทยก็บอกว่า รู้สึกจะบังเอิญบ่อยๆเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะบางคนก็บอกว่าโอ้โหแล้วน้องจะได้พักไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เออมันก็เออมันก็พูดลำบากอะนะแต่ก็ต้องเรื่องซาทรงซาแซงมันก็เหมือนกับแอนตี้แฟนอะนะเหมือนยังไงเอมันก็เหมือนในกรณีที่ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ใช่ซาแซงก็ได้ก็อาจจะเป็นแฟนจริงๆแล้วบังเอิญเจอแล้วคนจีนเขาก็เป็นคน เอ่อค่อนข้างเปิดเผยอะเขาก็เรียกเลยอะไรเขาเพราะเขาเขาไม่เขาไม่นึกว่าจะเจอไงบังเอิญเจอแล้วเขาก็คือน้องหลิงน้องออมดังมากในในนะในเมืองจีนแล้วก็โดยเฉพาะในหมู่เด็กสาวอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่แบบชักชวนพวกนางอะมาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยวกรุงเทพรู้สึกไม่ได้น่ากลัวเหมือนตามที่ใครบอกอะไรอย่างเงี้ย นะเออแล้วเขาก็รู้สึกว่าน้องเข้าถึงง่ายกว่าเอ่อดาราศิลปินบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออมาเมืองไทยก็ได้มากรุงเทพก็ได้มานะแล้วเขาก็คงแบบเข้าใจป้าก็เขาบอกแล้วว่าเขาจะหมุดหมายใหม่ที่เขาจะต้องมาเวลามากรุงเทพก็คือไปร้านชานมน้องออมชาโก้นั่นแหละ ยังไงมาถึงต้องได้ลองใช่ไหมเครื่องดื่มเย็นๆกับอากาศร้อนๆใครๆก็ชอบเอออย่างนั้นแหละก็เลยกรณีนี้เองก็ต้อง ไม่รู้สิมันก็ต้องระวังนิดนึงอะเนอะในการที่แบบบางคนแบบอยู่ดีไปไปเอก็ไม่รู้ว่าจริงหรือว่าจริงเท็จอย่างไรเราไม่รู้ไงบางทีน้องๆคนที่บอกว่าเป็นซาแซงเขาก็อาจจะจำเสียงได้หรืออาจจะจำหน้าค่าตากันได้เพราะว่าถ้าเอ่อแฟนๆหลิงออมคนไหนที่ไปร่วมงานหน้าอีเวนต์น้องบ่อยๆไปงานแฟนมีตบ่อยๆไปงานตามห้างที่น้องไปออกงานอีเวนต์บ่อยๆ ก็น่าจะรู้จักรู้จักอะไรนะรู้รู้จักหน้าค่าตากันอะเขาใช้เอ๊ะเขาใช้พูดคำนี้ป่ะก็บอกจะคุ้นๆหน้ากันแหละมันก็วนเวียนกันอยู่หน้าเดิมๆอะใช่ไหมก็คงจะพอรู้ว่าโอ้โหคนไหนเป็นยังไงอะไรคนไหนเป็นซาแซงคนไหนเป็นแฟนจริงก็คงจะพอจับสังเกตกันได้อะนะ ไม่รู้เหมือนกัน เอก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า เออถ้าถ้ายังไม่แน่ใจว่าใครเป็นซาแซงหรือยังไม่แน่ใจว่าคนนี้แบบว่าเป็น anti fan อะไรอะเราอย่าเพิ่งไปไปกล่าวหาแล้วกันก็เอขออนุญาตแล้วกันในความคิดเห็นส่วนตัวเอนะเพราะเดี๋ยวแบบเผื่อเขาไม่ใช่ขึ้นมาเขาเป็นแฟนคลับจริงๆเดี๋ยวเขาจะเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะถามว่าน้องอะยังสามารถขยายฐานขยายด้อมได้มากกว่านี้อีกก็ต้องทำให้คนรักแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าน้องอะโดยตัวเองอะตัวศิลปินเองหลิงออมอะเขาก็ friendly แล้วเขาก็เขาก็เขาก็ดีกับแฟนคลับเสมอนะคะซึ่งหลายๆคนก็บอกใจดีเกินไปก็เลยชอบโดนแฟนคลับแบบเอาเปรียบหรือว่าโดน exhibitor เอาเปรียบหรือว่าโดนแฟนคลับแบบว่าคือไม่กล้าทำอะไรแฟนคลับไงเพราะว่าน้องหลิงน้องออมก็คงไม่แน่ใจว่าเออใครเป็น anti fan หรือว่าใครเป็นแฟนคลับตัวจริงใช่ป่ะคือแล้วน้องเขาเป็นคนดังทำอะไรไปมันก็เดี๋ยว image นะต้องรักษาภาพลักษณ์นิดนึงก็จะมีแต่เหล่า เอฟ ซี ด้วยกันนี่แหละนะคะที่จะคอยองครักษ์พิทักษ์หลิงออมอะไรอย่างเงี้ยจะคอยดูความปลอดภัยให้น้องแต่ก็ต้องระวังนะคะมันเป็นจุดที่ค่อนข้าง sensitive ระหว่างเอ่อแฟนจริงกับแฟนปลอมอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องค่อยๆดูกันไปนะคะใจร่มๆเนาะใจร่มๆนะอ่ะไหนมาดูกันหน่อยเอก็ไม่รู้เหมือนกันอะเอไม่ค่อยได้ติดตามวงการบันเทิงเมืองไทยนะเอก็เลยไม่รู้ว่าคนเนี้ยคือใครย้อนกลับไปในงานวันที่น้องออมไปเยี่ยมร้านตัวเองชาโก้ที่สยามสแควร์นะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีเรื่องอะไรให้น่าสนใจนะก็ต้องอย่างนี้ละค่ะแฟนคลับหลิงออมต่างประเทศกับไทยก็เหมือนกันละค่ะนะมันไม่มี moment อะไรใหม่ๆไม่มีอีเวนต์ใหม่ๆก็จะเนี่ยก็ดูนั่นดูนี่ใครเคยมีคลิปอะไรที่ถ่ายน้องไว้ก็เริ่มเริ่มเผยออกมาเอ้ยจะมีคลิปนี้อยู่นี่นะตอนนั้นก่อนหน้านั้นคือน้องงานรัวๆไม่มีโพสต์ไม่ทันนะที่ถ่ายถ่ายมาเนี่ยโพสต์ไม่ทันเพราะน้องเอ้าอีกวันหนึ่งน้องก็เปลี่ยนไปอีกอีเวนต์หนึ่งแล้วก็ไปตามเก็บกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะช่วงนี้เป็นช่วงที่น้องพัก เอฟ ซี ก็ได้พักไปเหมือนกันก็เลยได้เอ๊ะในเครื่องฉันมีอะไรที่เคยถ่ายไว้ก็เริ่มเริ่มเอาออกมาขิงกันไม่ใช่หรอกไม่ใช่ขิงหรอกเอามาแชร์กันนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็มีจะเป็นเรื่องราวอะไรเดี๋ยวนะมา tie-in กันนิดนึงก่อนใครที่ต้องการช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วเนอะก็สามารถช็อปได้ผ่านช่อง A นะใครดูเวอร์ชันโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ก็สามารถนะคะจิ้มเข้าไปตรงคลิกดูผลิตภัณฑ์ตรงมุมซ้ายด้านล่างหน้าจอนี่แหละส่วนใครดูเวอร์ชันมือถือค่ะก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป A เองนะก็จะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติมคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอสินค้าที่ A เลือกสรรมาให้ปั๊บแล้วคุณก็คลิกนะคะสินค้าใดสินค้าหนึ่งเลือกจิ้มเอาสักอันหนึ่งเดี๋ยวมันจะทำหน้าที่เป็นสะพานค่ะเชื่อมต่อไปยังแอป Shopee หลังจากนั้นพวกท่านก็สามารถช็อปหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยนะคือยุคนี้อย่างที่ A บอกมาหลายๆครั้งแล้วจะควักเงินจ่ายอะไรทั้งทีอ่ะคุณก็ต้องได้ของอะไรติดไม้ติดมือกลับไปแล้วยิ่งสถานการณ์ win-win อย่างนี้ win ยังไงเอ ก็คือคุณควักเงินคุณก็ได้ของสินค้ากลับมาใช่ป่ะ เอก็ได้ค่าคอมเล็กๆน้อยๆเป็นค่าขนมอะเนาะ คล้ายๆได้ทิปจากพวกคุณนั่นแหละ แต่จริงๆมันก็คือค่าคอมที่คุณได้สินค้านั่นแหละ ส่วน YouTube ก็ได้เหมือนกัน ก็ได้ค่าคอมจาก Shopee Shopee ก็ได้ค่าคอมจาก seller ผู้ขาย ผู้ขายก็ได้กำไรจากสินค้าที่ขายให้คุณ คือสถานการณ์เนี้ยนะคะ มัน win-win ทุกฝ่ายเลย คือยิงปืนนัดเดียวคนได้ประโยชน์เท่าไหร่อ่ะ คุณก็ได้สินค้าใช่ไหม เออ ท่านผู้ชมก็ได้สินค้า A นะ ก็ได้ค่าคอม YouTube ได้ค่าคอม Shopee ได้ค่าคอม แล้ว seller ก็ได้กำไร ห้าปาร์ตี้อ่ะ ห้าคนเลยนะ ในการจับจ่ายใช้สอยของคุณแค่ครั้งเดียวอ่ะ ห้า ได้ ได้ประโยชน์ทั้งหมด ห้าคน ทำไมจะไม่ทำล่ะ เอาที่สะดวก เอาที่สบายใจ ใครทำเป็นก็ทำ ใครทำไม่เป็นก็ไม่เป็นอะไรเลย ใครไม่สะดวกทำก็ไม่เป็นไร ใครสะดวกทำก็ทำ เอาที่สบายใจเป็นหลักนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกัน ย้อนกลับไปนะคะ ในวันที่น้องออมไปเยี่ยมที่ชาโก้ ร้านของน้องออมที่สยามสแควร์เนาะ อันนี้เขาบอกดูไปดูมาดูไปดูมาดูแล้วดูอีกดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลัง มีหลากหลายคลิปหลากหลายมุมกล้องนะคะ เพราะวันนั้นพี่สาวจีนก็ไปกันเยอะเนาะ บางกล้องมาจับได้คนนี้เขาบอก อันนี้ก็ดูน้องออมอะเนอะ ก็คือเห็นกันแล้วจนชินตาน้องออมในงานเนี้ย ใช่ไหมงานที่ชาโก้อะ แต่ใดๆเขาบอกเขาสังเกตสาวที่ยืนอยู่ข้างหลังน้องออม เขาบอกฉันสังเกตว่าผู้หญิงข้างหลังน้องออมสวยมากๆเลย แล้วก็หัวเราะนะคะ ตอนแรกเอดูก็นึกว่าแฟนคลับหรือว่าทีมงานใช่ปะ เขาเรียกว่าเสี่ยวหยางอะ ใครอะคะคนเนี้ย เป็นดาราแน่เลยเห็นแต่ละคนรู้จักเลยอะ เขาบอกอันนี้คือเสี่ยวหยางนี่ คือเขาเรียกน้องออมว่าเสี่ยวเหมานะ ก็คือ Golden Retriever ตัวน้อย อันนี้เขาเรียกว่าเสี่ยวหยางลูกแกะอะ คือทำไมต้องเรียกเสี่ยวหยางก็ไม่รู้ว่าหรือว่าแซ่หยางหรือยังไง ไม่รู้ใครรู้มาบอกหน่อย น้องคือมีผลงานอะไรหรอ พวกเอว่าแฟนคลับหลิงออมรู้จักอะ แต่เอไม่รู้จัก ใครรู้มาบอกหน่อย แต่ว่าดังที่จีนนะ คนจีนรู้จัก แฟนคลับหลิงออมรู้จัก นี่มันเสี่ยวหยางนี่ แต่ละคนก็บอก เออ ใช่ใช่ใช่ เออ แล้วเสี่ยวหยาง เอก็ไม่รู้ชื่อไทยคือคุณอะไรนะ เขาบอกว่า เฮ้ย นี่มันเสี่ยวหยาง แต่ละคนก็ เฮ้ย แบบว่าฮือฮากันใหญ่ว่า เสี่ยวหยางเป็นไงมาไงมาอยู่หลังน้องออมได้ แล้วอยู่แบบเขาบอกอยู่ตำแหน่งดีด้วยนะ คืออยู่กระชั้นชิดน้องออมเลยอะ เขาบอกว่า เสี่ยวหยางกับเหมาเหมา พิธีกรตัวน้อยที่แปลไทยได้เก่งมากๆ การแปลสุดยอด เสี่ยวหยางตกลงคือใครคะ คนจีนหรือคนไทย หรือว่าเคยเป็นล่าม เป็นพิธีกรในงานน้องออมอะไรคะ เนี่ย แต่ละคนรู้จักเสี่ยวหยาง บางคนก็เรียกเสี่ยวหยางเหล่าซือ ก็คืออาจารย์เสี่ยวหยางอะไรอย่างเงี้ย เขาบอก โอ้ย ดูดีจริงๆเลยเนาะ เสี่ยวหยางนะ เขาบอกเสี่ยวหยางเป็นคนไทย แล้วก็เป็นนักแสดงนะ บอกเขาก็ชอบเสี่ยวหยางนะ เออ หรอคะ ใครอ่ะ แต่ละคนคือรู้จักหมดเลย เขาบอกนี่มันเสี่ยวหยางนี่ แล้วก็หัวเราะกัน ทำไมต้องหัวเราะด้วยอ่ะ นะ เขาบอกให้เสี่ยวหยางเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของพี่ตะวันเหอะ เล่นด้วยไหม เล่นด้วยไหม อันนี้เอไม่รู้ เล่นด้วยไหมคะ กับเรื่อง Only You โอ้ยฉันก็เพิ่งสังเกตเห็นนี่มันเสี่ยวหยางนี่นะ เขาบอก เออ คนนี้ไม่รู้จัก น้อย คนที่จะไม่รู้จัก ส่วนมากรู้จักบอกว่า สาวน้อยข้างหลังหน้าตาเหมือน ศูนย์ ศูนย์ เค เลย หน้าไปทางพี่หลิงเหมือนกัน เหมือนตาโตๆแล้วแป๋วๆอะเนาะ เขาบอก นี่มันอาจารย์เสี่ยวหยางนี่ เขาบอก เอ สาวคนนี้หน้าตาคุ้นๆนะ ฉันว่าจะเคยเห็นที่งาน งานไหนสักงานอ่ะ มีคนถ่ายเธอไว้ เออ นะ เขารู้จักกันนะ เขาบอกหน้าคุ้นๆกันนะ บอก ฉันว่าเหมือนบอดี้การ์ดของน้องออมเลยนะ เออ นะคะ เขาบอก เอ สาวสวยที่ใส่หมวกอยู่ข้างหลังนั่นใช่เสี่ยวหยางไหมนะ เขาบอก นี่มันตอนที่น้องออมไปงานกับคุณดิวนี่ นะคะ แต่ส่วนมากพูดถึงเสี่ยวหยางทั้งนั้นเลย เขาบอก บอดี้การ์ดคนนี้ก็น่ารักนะ แล้วก็ดูขี้เล่นนิดหน่อยด้วย คือบางคนก็ไม่รู้จัก บางคนก็รู้จักหรือว่าแซวคะ ไม่รู้ว่าเขาแปลอย่างเงี้ย เขาบอกอาจารย์เสี่ยวหยางสวยจังเลย เขาบอกมีแกะแล้วก็ต้องมีม้า คืออะไรอ่ะ นะ เขาบอกขำมากเลย ขอดูรูปหน่อย คือทำไมต้องขำเสี่ยวหยางอ่ะ เสี่ยวหยางออกเฮฮาปาร์ตี้หรอหรือยังไง เขาบอก นะ เขาบอกว่า โอ๊ย เสี่ยวหยางไปยืนอยู่ข้างหลังน้องออมได้ยังไง คือยังงงในความสัมพันธ์หรือยังไง เขาบอกว่า เสี่ยวหยางสามารถเซ็นสัญญากับทางช่องสามนะ แล้วก็เปิดตัวไปได้เลย เออ อะไรอย่างเงี้ย คืออะไรอ่ะ ใครรู้จักมาบอกหน่อย นะ เขาบอกว่า ไหน ไหนดูซิ ไหน คือเขารู้จักกันหมดเลยอ่ะ ตกลงเป็นคนจีนหรือคนไทยกันเนี่ย เขาบอก เสี่ยวหยางเป็นคนเดียวที่ได้เห็นตอนน้องออมไม่ได้สระผมเดี๋ยว อะไร น้องออมไม่ได้สระผมอะไร นี่ชักจะไปมุกอะไรกันแล้วเนี่ย เขาบอกอาจารย์เสี่ยวหยาง เขาบอกว่า อุ้ยเสี่ยวหยางตัวจริงสูงเนาะ เขาบอกเสี่ยวหยางอยู่ข้างหลังน้องออมอ่ะ เออ เขารู้จักกันทั้งนั้นเลย คือประเด็นนี้ คือน้องออม คือโมเมนต์เนี้ย เราเห็นเยอะแยะมากมายแล้วไง พี่สาวจีนก็เหมือนกัน คือเขาพูดกันไปตั้งแต่วันจริงแล้วไง แต่คราวนี้มามุมกล้องเนี้ยมันเห็นเสี่ยวหยางคนเนี้ยก็เลยเป็นโมเมนต์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ เฮ้ย เสี่ยวหยาง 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 อะไรอย่างเงี้ยนะ เอ๊ะ คนข้างหลังนั้นใช่เสี่ยวหยางไหมเห็นไหม สนใจแต่คนข้างหลังคือตาแป๋วๆด้วยไง เขาบอก เธอทำไมเอาแต่สนใจเสี่ยวหยางล่ะ คลิปนี้ตัวเอกคือน้องออมนะ เออใช่ มีใครพูดถึงน้องออม เขาพูดไปแล้วไง เขาพูดไปตั้งแต่วันงานจริงแล้วไง อันนี้มันอีกมุมกล้องนึงแล้วเห็นเสี่ยวหยางก็เลยแบบทักทายกันหน่อย ใดๆอะไรคือเสี่ยวหยางคะ ใครคือเสี่ยวหยางเนี่ย บอกเป็นพิธีกรอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ เนาะ ก็ ก็ถ้าเป็นคนไทยนี่แววดีเลยนะ แววดีเลยนะ แววออกเลยนะ คือพี่สาวจีนสนใจนะ เออ ไหนดูซิ เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปแป๊บหนึ่งดูว่ามีอะไรอีกไหน อะไรอะไรก็เสี่ยวหยางใช่ เอก็งงเลย แต่ก็ก็ คือวันงานจริงอย่างที่เอบอกไงเขาพูดถึงน้องออมกันไปแบบเยอะแยะมากมาย เขาบอกเสี่ยวหยางได้ยืนอยู่ในตำแหน่งที่ดีอย่างนี้เลยเหรอ เอาจริงเสี่ยวหยางก็สวยนะ อืมเขาบอกว่า โอ้โห ในวิดีโอนี้ฉันเห็นเสี่ยวหยางตั้งหลายครั้งแน่คือแบบ เหมือนคนถ่ายก็จงใจถ่ายเสี่ยวหยางด้วยป่ะ ตกลงใครคือเสี่ยวหยางคะ มาไขปริศนาให้เอหน่อยสิ นะ เสี่ยวหยางนี่ถ้าเป็นคนไทยหน่วยก้านท่าทางดีนะ พี่สาวจีนชอบนะ พอๆกับน้องพริกขิงอะไรอย่างนี้เลยนะ เออ แต่ก็ไม่รู้หรอก ก็มันก็ต้องมี ถ้า ถ้าเสี่ยวหยางหน่วยก้านดีอย่างนี้ก็นะ แล้วถ้าเป็นดาราไม่รู้เป็นดาราด้วยหรือเปล่า ในสังกัดช่องสามด้วยหรือเปล่า วันนี้ไม่รู้อ่ะ ถ้า ถ้าใช่นี่คือดันดันน้องหน่อยก็ดีนะ คนจีนชอบนะ หน่วยก้านดี หน่วยก้านดี พูดอย่างนี้ได้เลยนะ เอาล่ะ ก็คลิปนี้เอามาฝากกันนะคะ แก้เหงา แก้เหงา ช่วงนี้อาจจะดูเงาเงาเศร้าๆซึมๆหน่อย ไม่เศร้าซึมหรอก พูดไปอย่างนั้นแหละ แต่ดูเหงาเงาเนาะ รอดูงานอีเวนต์ใหม่ของน้องนะคะ ก็ เอ่อ วันไหนนะ เออ วันนี้แล้วไง ใช่ไหม เดี๋ยวน้องออมจะมาขายคอลเลกชันนะคะ รักท้องทะเล เนื่องจากวันนี้ก็เป็นวันรักท้องทะเลด้วย เออ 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 เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าทางพี่สาวจีนเขาจะ feedback อะไรยังไง กับผลงานคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของ Keep Silent ของน้องออม เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกัน โอเคปะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ ใครคือเสี่ยวหยาง เอก็เกาหัวแกรกๆอยู่เนี่ย ใคร ใคร นะ พอดีขอประทานอภัยนะ ไม่ได้ติดตามวงการบันเทิงไทยหรือว่านอกก็เถอะ ไม่ค่อยได้ติดตามอะไรเพิ่มเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้ดูข่าวคราวอะไรมันเป็นสถานการณ์จริงอะมากกว่า เออ ก็นะคะ ส่งความห่วงใยไปถึงทุกท่านนะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆ กินดีอยู่ดีมีประโยชน์ อะไรมีประโยชน์เอ กินดีอยู่ดี กินสิ่งที่มีประโยชน์ อยู่แบบมีประโยชน์ อะไรเอ ฉันจะไปกันใหญ่อยู่แบบมีประโยชน์ เออ ก็ทำตัวให้มีประโยชน์ไง ก็เป็นชีวิตดีๆนะ อะล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไง หรือว่าใครจะมาตอบคำถามเอได้ว่าใครคือเสี่ยวหยาง มาอธิบายกันหน่อยเนอะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ